สวัสดีท่านผู้ชมด้วยตอนนี้งบมา หมื่นแปดพัน อยู่กับเกม Dungeon Tower ค่าย Yggdrasil bet สิบบาทขั้นต่ำหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเกมกันสักเล็กน้อยผมไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นเลยโอ้โหเอาภาษาไทยมาหน่อยดิตารางการจ่ายอ่ะดูตรงนี้แล้วกันจำไว้ว่าวายจ่ายแพงสุดลองมาเป็นไอตัวกอบบินกะโหลกและหนูแมงมุม สัญลักษณ์ก็เยอะพอสมควรอยู่นะและ multi เอออยู่ใน respin น่าจะ respin อะไรไม่รู้ซื้อแม่งเลยแล้วกัน bet สิบบาทซื้อแปดร้อยลุยครับผมงบมาประมาณ หมื่นแปดพัน นิดๆเข้าไปแล้วคลิกเดียวเข้ามีที่ไหนได้กุญแจสี่ตัวนี่ปกติป่าวะหรือมันต้องสามตัววะผมเห็นข้างนอกเหมือนสามเลยเอาไปดูข้างในกันไปไม่เคยเล่นเลยนะไม่เคยเข้ามาเลยเพิ่งมีครั้งแรกเลยเปิดซิงเลย ประสบการณ์แรกไปด้วยกันเลย และเลื่อนเข้ามาข้างล่าง มีโครงกระดูกชูป้ายบอกว่าเรามีเก้าหมุนตอนนี้เราไปดูกันมันมีอะไรบ้างมีทีเด็ดอะไรบ้างอย่างนี้เคจ่ายไหมซ้ายไปขวาไม่จ่ายเหรอ มันจ่ายยังไงวะ อ๋อจ่ายเป็นแนวตรงนะแล้วน่าจะเป็นแนวนอนด้วยเช่นกัน และถ้าจ่ายช่องไหนช่องนั้นจะติดฟีเจอร์ข้างบนติดตัวคูณข้างบนหรือเปล่าใช่ไหม เหลือสี่หมุนแล้ว เอ่อ ไอ้สมุดอ่า แล้วยังไงไอ้ข้างบนใช้ยังไงอะ ไอ้ตัวคูณข้างบนใช้ยังไงวะ มันจะเก็บตัวคูณข้างบนมายังไงวะ อันนี้จ่ายเป็นสมุด แล้วสมุดก็จะเพิ่มตัวคูณไปหนึ่งแล้วแมงมุมจ่ายต่อ แล้วถ้าจ่ายเป็นแนวนอนมันจะเป็นยังไงวะตอนนี้มีแต่คำถามนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมรอดูกันเอาเป็นไม้คู่มาแล้ว แล้วกูดีใจทำไมเนี่ยมันทำอะไรได้วะไวคู่มันสุดท้ายมันก็เหลืออันเดียวอยู่ดีแล้วจ่ายมาตั้งนานซื้อแปดร้อยได้เท่าไหร่เนี่ยหกสิบหกบาทห้าสิบสองบาทกูถามจริงเหอะ อ่ะแล้วไงต่อ อันมีมีแจ็คมาจ่ายแนวนอนแล้วเออได้เห็นบ้างแล้วแนวนอนถ้าแนวนอนมันจะ สุ่มเกิดอยู่ดีแล้วไปคูณข้างบน ตัวคูณหรือหรือนี่คือใช้ตัวคูณอยู่วะ เพราะมันไม่มีหน้าเด้งตัวคูณบอกนะหรือว่าเรากำลังใช้ตัวคูณอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เดี๋ยวนะกำลังจับหัวจับหางอยู่งงๆอยู่ อาจจะไปกันต่อเดี๋ยวไปกันต่อไม่เข้าใจออกไปอ่านแล้วกันจะได้ไม่โง่ อันนี้ว่าวไป โอ้ยอันนี้อันนี้จ่ายเยอะอยู่นะมีบนมีข้างมีนอนมีหมดเลยแล้ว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 มันทิ้งวายมาตัวเดียวเองเหรอนึกว่านึกว่าจ่ายหลายๆกองแล้วจะแบบทิ้งวายมาเยอะหน่อยนะ อะไรวะเนี่ยได้มาสองร้อยเฮ้ย มันมีแค่นี้เองเหรอ ฮะแล้วผมได้มา total win ห้าร้อย แล้วตอนเมื่อกี้บอกออกบอกสองร้อย ไอ้เชี่ย กูจะหาคำตอบจากไหนวะเนี่ย สะสมรางวัลอันยิ่งใหญ่สามหมุนใช่นะ มันไม่บอกสะสมรางวัลติดไฟเพื่อผู้รู้รับรางวัลใหญ่มันไม่บอกอะไรเลยเว้ย เกมมันเขียนแค่นั้นจริงๆแล้วได้สี่กุญแจ อ่ะฮะ คุณชนะเก้าครั้งอ่ะแล้ว แล้วเสียเวลาพาลงไปชั้นล่าง อือฮะ โอเคเก้าหมุนเหมือนเดิมนะ แรกๆก็ลุ้นให้มันจ่ายแต่เมื่อกี้ไม่ไม่ข้างหน้าไม่ใช้เลยไปไปจ่ายแต่ข้างหลัง ผมกำลังงงอยู่ไอตัวคูณที่มันมาคูณกับจำนวนเงินเราหรือว่ายังไงเพราะมันไม่เขียนอะไรบอกจริง สุดท้ายแล้วมันเอาไปคูณรายจ่ายตรงนี้อันนี้จ่ายสี่บาทตัว K สี่ตัวสี่บาท แปดบาท อันนี้สองบาท อันนี้ Y คู่มาแล้วก็ Y คู่มาก็เบิ้ลคูณไปเมื่อกี้ อันนี้มาบวกแถวนี้ ยี่สิบบาท แล้วทำไมแผ่นดินไหว อันนี้ Q กับแจ็คจ่าย มี Y มาแค่ตัวเดียว มันใช้ยังไงวะโคตรงงเลยวะ สามอันนี้หนูจ่ายสอง สอง หก หกก็เท่ากัน ยี่สิบหกบาทแล้วเมื่อกี้ผมได้ห้าร้อยตอนจบจากอะไรวะ สี่บาทยี่สิบเอ็ดบาท แล้วสองหมุนสุดท้ายนะครับยังงงอยู่นะ ยังนั่งอ้าปากหวออยู่เฮ้ยอันนี้จ่ายเยอะอันนี้ทุกแถวเลยอะ เฮ้ยแต่มันน่าเกลียดแบบมันให้ Y มาทิ้งไว้ตัวเดียวเองนี่ว่าจะให้เยอะกว่านี้หน่อย ขอ Y ช่องสามบ้างเด และเหลือรอบหมุนสุดท้ายตอนนี้ชนะมาหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าไอ้ห้าสิบเก้าบาท แล้วหมุนสุดท้ายละ อ่ะอันนี้ทิ้ง Y มาแน่นอนแล้วก็จะได้ใช้หนูต่อ โอ้ย Y คู่นี้สวยมาก เออไม่จ่ายแล้วมั้ง สี่สิบสี่บาทแล้วดูนะยอดเราอ่ะสองร้อยสาม สองร้อยสาม แล้วตัวคูณ จบแล้วเหรอแล้วเมื่อกี้ได้ห้าร้อยได้ไงวะ ไอ้เชี่ยงงไปต่อเฮ้ยกุญแจห้าดอก เฮ้ยผมว่าจริงๆแล้วกุญแจเข้า free spin อ่ะสามดอกขั้นต่ำนะแต่ผมได้สี่มาสองไม้แล้วแล้วนี่ไม้นี้ได้ห้าดอก แต่กูยังงงเลยไอ้ตัวคูณข้างบนนี่มันยังไงวะ เอาใหม่เอาใหม่ผมจับตาดูใหม่อันนี้สิบเอ็ดหมุนได้ดูนานๆหน่อย อันนี้สิบเอ็ดบาท อ่ะตัว K นี่สี่บาท เอาเดี๋ยวแจ็คจ่ายต่อสี่บาท ตัวอักษรพวกนี้จ่ายสี่บาทหมดเลย ตัว A จ่าย โอ้ยไหวคู่สวยงามมาก เนี่ยเห็นไหมแถวที่จ่ายเป็นแนวตั้งที่มีแมงมุมอยู่แล้วอ่ะมันก็จ่ายหกบาทเท่ากัน หรือว่ามันต้องจ่ายด้วย Y ไม่รู้ถึงติดตัวคูณผมว่านะใช่ใช่ใช่ต้องจ่ายด้วย Y เว้ยถึงจะกินตัวคูณข้างบน กูว่าและจ่ายธรรมดามันมันดูไม่แพงเลยวะ มันต้องมี Y Y เป็นตัวเชื่อมตัวคูณตัวใช้ตัวคูณข้างบน กูอ๋อเลย เพิ่งสังเกตตัวเลขมาท่านผู้ชมผมหายโง่แล้ว ผมกินเพดิกีมาแล้ว เออจะได้แบบลุ้นเป็นหน่อยจะได้ว้าวถูกว่าอันไหนควรว้าวอันไหนควรไม่ว้าว อันเนี้ยหนูหนูจ่ายเออแล้วทิ้งวายมาแล้ววายลากตัวคูณไปเก้าสิบบาท มากูคล่องแล้ว แต่มันก็ต้องลุ้นให้วายมาสักสองตัวผมว่าวายมาสองตัวอาจจะได้ใช้คูณเบิ้ลนะเพราะหนังสือเล่มหนึ่งจะใช้คูณอันหนึ่งแล้วคูณก็เอามาจากข้างบนนั่นแหละ ไม่ว่าจะนอนหรือตั้งอ่ะมันจะนับคูณอย่างนั้นเลย ถ้านอนก็ดีหน่อย โหอันนี้หนู ถ้ามีวายเมื่อกี้สักหนึ่งตัวติดเข้าไปนะ มันคูณบ้าแน่ตอนนี้ได้มาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วกับรอบสี่หมุนที่เหลือ ซื้อมาแปดร้อย เพิ่งจะออกเกมมันแต่พอดูรวมๆแล้วก็รู้สึกว่าแตกยากอยู่ดีนะเพราะเพราะรายการจ่ายมันค่อนข้างยากและก็ต้องใช้วายเป็นตัวสำคัญ ในการเพิ่มราคา แล้วผมลองปรับเบ็ดขึ้นแล้วลองเล่นกับมันดูหน่อยดิ อ่ะยี่สิบบาทยี่สิบบาทซื้อพันหกไปลุยกัน เห็นไหมกุญแจสามดอก ที่ผ่านมาผมก็โชคดีหน่อยได้สี่ดอกสองครั้ง แล้วมาห้าดอกมาเมื่อกี้ เอาเงินมาเท่าไหร่วะนับเลขจนเอ๋อเลยวะ หมื่นหกปะ หมื่นเจ็ดมั้ง มาดูไม้นี้กัน ไม้นี้ซื้อพันหกเบ็ดยี่สิบบาท สำคัญคือสมุดแหละ สำคัญที่สุดเลยคือสมุด อ่าเดี๋ยวใช้แมงมุมต่อ เออ เออสมุดมาสองเล่มแล้วแมงมุมฝั่งซ้ายได้เก็บตัวคูณบ้างอะนะ เออมาแล้วมาแล้ว อ่ะยังไหลอยู่ครับซ้ายยังไหลอยู่และแล้วถ้าทิ้งวายต่อแน่นอนว่า A ก็รอจ่ายอยู่ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะ เปิดมาสวยนะ ถึงรอบหมุนน้อยแต่ว่าเปิดมาสวยตัวคูณมีหลายช่องแล้วที่เหลือก็รอให้มันจ่ายแบบเมื่อกี้แหละ แต่มันจ่ายบ่อยอยู่นะมันไม่มันไม่ค่อยว่าวเท่าไหร่แต่อยู่ที่ว่ามันจะจ่ายโดนตัวแพงไหมอ่ะ มันจ่ายบ่อยอยู่แต่มันไม่ค่อยแพงไงต้องโดนวายโดนอะไรหน่อย อันนี้หนูจ่ายตัว A จ่าย เสียดายอยู่อย่างเดียวแม่งจ่ายอะไรว่ามันจ่ายสามกองแต่มันจะทิ้งวายไว้แค่กองเดียวเว้ยไม่ค่อยขี้งกเลย เกมเหี้ยเนี่ย เราซื้อแพงด้วยนะไม้นี้เจริญแล้ว เนี่ยมันจ่ายหลายกองเสียดายว่ะเสียดายตรงที่แม่งไม่ทิ้งวายมาแค่ กองเดียวตัวเดียว อะยังไหลอยู่ หมุนสุดท้าย วัดวัดเลยเออให้จ่ายหนูให้จ่ายแมงมุมไป และหนังสือตกมา อือหือ เชี่ยเกมนี้แม่งแตกยาก แต่ผมยังอยากหาไม้แตกอยู่นะผมว่ามันไม่ไม่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่อ่ะ เปิดเทอร์โบแล้วหาไม้แตกแล้ว ซื้อต่อย้ำไว้ต่อเนื่องเลย กุญแจสี่ดอกโอเค เก้าหมุนครับกุญแจสี่ดอก แต่ดูแล้วแตกยากว่ะ ต่อให้มีไม้ที่แตกหนักจริงอ่ะก็แตกยากอยู่ดี น่าจะเป็นไม้ที่หายากมากคืนยากอ่ะคืนทุนยาก ผมเปิดโบแล้วแต่มันจ่ายใช้ได้อยู่ แต่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้กำไรเลยอะทุนยังทุนยังยากเลย อ่ะไหลไปสะสมตัวคูณไปแบบหมุนแรกๆโอเคอันนี้จ่ายเยอะสมุดไปออกฝั่งซ้ายบ้างดิเพื่อนเออสมุดมาสามเล่มสวยมากอันนี้ แหมเสียดายไม่โดนตัวแพง เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่คือไม้แตกที่เราทำหาหรือเปล่า โอ้โหเฮ้ย แม่งมาสามเล่ม โหดจัด ไม้แรกเอาแล้วหกร้อยกว่าบาทไม้แรก แล้วเหลือรอบหมุนอีกตั้งหก ไม้นี้น่าสนใจ ที่หนังสือมากระโหลกจ่ายไหม ไม่จ่าย สิบสองบาทไปต่อ มีแถวหนึ่งติดคูณแปดตอนนี้นะข้างบน อันนี้ไม่น่าไหลว่ะ เอาไหลตัวเคข้างบน ตัว คิว ทิ้งสมุดเออแล้วจ่ายหนูติดคูณสี่ เอ้ ไม้นี้เหมือนจะกำไรว่ะเหมือนจะเป็นไม้แรกที่กำไรว่ะเหลือสามหมุน เอาอย่าว่าวดิเออจ่ายก่อนอย่าเพิ่งว่าว มันจบเร็วไป โอ้โหเหลือรอบหมุนสุดท้าย มันเหมือนจะตามกำไรได้แล้วแม่งก็ไม่กำไรให้ เอาไหลไหมไม้นี้ โอ้โหเฮ้ยแม่งเหมือนจะแบบ เหมือนมาสวยแล้วอะ ก็ยังไม่กำไรว่ะ ไม้สุดท้ายแล้วกันนะผู้ชมเกมดูแล้วไม่ค่อย ไม่ขนาดตามอะ มาสุดท้ายพอรีวิวเท่านี้พอ ขอเป็นไม้ที่แตกแล้วกันอยากเห็นไม้ดีๆของมันบ้าง เมื่อกี้มาสวยมากนะหมุนแรกแม่งไหลเอาไหลเอาอ่ะมีตัวคูณเยอะมาก อันนี้เก้าหมุนนะกุญแจสี่ดอกแต่ว่าไอ้กุญแจสี่ดอกนี่ออกบ่อยนะ ผมเจอสามดอกไม่กี่หมุนเอง ไหลไปก่อนไหลไปก่อนค่อยๆสะสมว่าเออหนังสือมาสองที่ใช้ไหมเนี่ยโอ้โห เชี่ย อ่ะทิ้งสมุดอันนี้ไม่น่าจ่ายละไม่น่าไหลยกเว้นคิวมาข้างบนโอเคสวย และขอให้สมุดไปซ้ายจะได้จ่ายแจ็คเอาแจ็ครูดเลยสวยงามมากหนึ่งร้อยบาท สมุดมาสองอันนี้ยิงตัวคูณทุกแถวแล้วขาดแถวหนึ่ง แถวหนึ่งลงไหมยังไม่ลงได้จ่ายคิวต่ออีก แถวหนึ่งมาไหมโอเคไปแถวหนึ่งแล้วทุกช่องมีติดตัวคูณหมดแล้วตอนนี้ หมุนแรกเปิดมาดีแล้วว่ะ มันนำทรงอีกแล้วว่ะ แต่เชื่อใจมันไม่ได้ดิ ว้าวแล้ว เออตัวเคจ่าย ไหลไหมเนี่ยไหลไหมเนี่ยไม่ไหล แม่งจ่ายยากมากรายจ่ายมันดูแบบไหลยากอยู่นะ ทิ้งวายมา ตัวแจ็คข้างบนโอ้ยไม่ได้ เหลือสามคนสุดท้ายครับ ซ้ายจ่ายเอ้ยมันดูตันๆนะไม่น่าไหลนะนี่ โหไม้นี้เพิ่งได้สี่ร้อยเองว่ะ หนูหนู แต่ภาพเกมมันน่ารักดีนะผมชอบมากเลย อ่ะหนูรอจ่ายอยู่ข้างล่าง แล้วไงต่อ ไหลไหมเนี่ย เหลือหมุนสุดท้ายเพิ่งได้หกร้อยเองว่ะ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวเกมนี้แล้วว่ะอยู่ต่อไม่ได้จริงๆไปท่านผู้ชมรีวิวเพียงเท่านี้เกมนี้ถ้าถ้าถามผมนะผมแนะนำอย่าเล่นเลย หาไม้กำไรยาก ไว้ชาติใดชาติหน้าจะกลับมาต่อกลับมาย้ำให้ดูนะผมอยากหาไม้กำไรแต่ถามว่ามันได้ทุนคืนมาไหมมันมันได้กลับมาอยู่นะมันได้กลับมาครึ่งๆอ่ะแต่มันไม่ไม่แตกหนักให้ไม่ big win ไม่ทำกำไรให้แต่ได้กลับมาให้เราได้เล่นต่ออยู่ เป็นกลไกเกมมันเป็นอุบายอย่ามาเล่นเกมเหี้ย เจอคลิปหน้านะผู้ชมขอบคุณรับชมครับสวัสดี